สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิงสวนข้าวโพดค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพด ข้าวโพดเมล็ดสีเหลือง เพิ่งกำลังออกฝักอ่อนๆ นี่ มากับน้องลาเต้ วิ่งไปนู่นละ ข้าวโพดมีสองชุด ปลูกสองรอบนะคะ อันนี้โตละ อันนี้เพิ่งปลูก นู่น ไกลๆ นู่นก็ข้าวโพดนะคะ ดอกเหลืองๆ นู่น เห็นดอกอยู่ไกลๆ อันนั้นเป็นฝักแล้ว พาพี่น้องดูบรรยากาศสวนข้าวโพดนะคะ ลาเต้ดื้อจังเลยอ่ะ น้องไม่เคยมานะคะ เอาบรรยากาศยามเช้า แดดกำลังออก มาให้ดู สวนของพ่อ ท้องฟ้าสดใสนะคะวันนี้ สวยๆ หน้าสีฮ้อนคัก นู่นเห็นไหม ข้าวโพดเต็มไปหมดเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนปลูกข้าวโพดหลายนะคะ อยู่ไกลๆ นู่นก็ข้าวโพด ไกลๆ นู่นของเขาเจ้าสวนเพิ่น อันนี้สวนเฮาน้อยๆ นี่ ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ